สวัสดีจ้า 안녕하세요 มื้อนี้พบกับช่องพ่อน้องสุดยอดหากินในเกาหลีจ้า มื้อนี้พ่อน้องเออเมื่อคืนนี่พ่อน้องสุดยอดไปหาปลามาจ้านี่ คนไทยเอิ้นปลาแซลมอนจ้าปลาแซลมอนคนไทยสำหรับคนไทยนะแต่บ่รู้ว่าเกาหลีเขาเอิ้นปลาอีหยังจ้ามันอยู่ในน้ำจืดเด้อนี่ มันมาเป็นฝูงเลยจ้ามันมาจากทะเลเด้อล่ะ นี่ นี่ มีแต่ตัวใหญ่ๆเลยจ้ะประมาณครึ่งเมตรบ่ห้าสิบเซนบุหรอวะนี่
เป็นเมตรพุ่นละ
อืมห้าสิบหกสิบเซนเนาะ
เมตรหนึ่ง เมตรหนึ่งพุ่นละ
เมตรเลยล่ะเนาะอืม
อืม เมตรหนึ่งพุ่นละ
อืม
เมตรพุ่นละเพียเบิ่งเพีย
โอ้ตัวใหญ่คัก
ตัวใหญ่แล้ว
อืม แต่ว่าปลานี่มันบ่แม่นเนื้อสีส้มคือปลาแซลมอนที่แบบกินดิบเด้อจ้ามันสิเป็นเนื้อปลาคือปลาจืดน้ำจืดอ่ะปลาเนื้อปลามันเป็นเนื้อปลาสีขาวแต่มันสีเหนียวแล้วก็นุ่มอืม
ไข่
นี่ไข่มัน คือซ้ำเม็ดบักนนเนี่ยเนาะ
อืมนี่ไข่
เออ แต่ว่าอันไข่มันนี่เฮ็ดสุกกินแล้วแข็งแข็งคือตาปลาแม่จ้ะ มันบ่แซ่บแต่ว่าเนื้อมันสิแซ่บจ้ะแล้วก็เนื้อมันก็เอามาบดฟักเฮ็ดทอดมันปลาจ้ะทอดมันปลาคือทอดมันปลากายปลาหยังนี่ล่ะเพราะว่าทอดแล้วเฮ็ดแล้วมันเนื้อมันนุ่มจ้ะ
เดี๋ยวอืม ตัวใหญ่
นี่ ไปหามาได้หลายค่ะอันนี้แบ่งกันแล้วแบ่งกันแล้วไอ้พ่อเพิ่นก็สิคว้าตัวบัดนี้คว้าเอาเขาฟิตไว้
คือวะเดี๋ยว ว้ายปวด
เบิ่งพุ่นน่ะปลาปลา
ปลา มันกินอาหารนี่ยังม่วงเขียวมันหรือปันเขียวหมาตัว
เออ
นะ
ปื๊ดเป็นเขี้ยวเลยปานเขี้ยวงูเนาะสองข้าง ข้างเทิงพุ่นน่ะ
งากงากมันติดนะวะ
งับ เออแหเพิ่นขาดเบิดจ้ามุนบ่ได้คืนดอกพื้นนั่น จำได้ปลานี่มาแล้วก็แหพื้นนั่นก็ถิ่มเลยจ้ามันกัดขาดเลียง แรงเวียงมันแห้งคักจ้ะกระชากแหคัก
ใหญ่เนาะ
เออมันใหญ่จนได้เอาแห
เดี๋ยว
ถิ่มพุ่นแล้ว
เห็นนะเบิ่งดูพุ่นนะเบิ่งเขียวมันดูฟันมันนะ
อืม จ้ะบัดนี้ก็สิเลือกไปเอาตัวหน่อยไปอบเด้อจ้าอบเผาไปเอาไปเผาลองเบิ่งบ่เคยกินแบบเผาว่าเนื้อมันสิเป็นแบบใดจ้า อ่าอันนี้ก็ที่เหลือก็สิแล่ไว้จ้าแล่เข้าช่องฟิตไว้ไว้ถ้าเฮ็ดทอดมันไว้ถ้าเฮ็ดหลายๆอย่างต้มยำต้มหยังโอ้ยเฮ็ดได้เบิดละจ้า นี่
แซ่บเลยล่ะต้มยำหัวแต่ว่าไข่มันนี่กินบ่ได้
แซ่บ ใครกินบ่ได้โอเคจ้าพอเอาไปเผาซะบัดนี้เดี๋ยวมารอเบิ่งตัวที่สิเผาเด้อจ้าสุกแล้วว่าเนื้อมันสิเป็นแบบใดมาเบิ่งพร้อมกันเอาแค่นี้ก่อนเดี๋ยวรอเบิ่งก่อนเด้อจ้า
อืมไปเผากัน
จ้าให้เบิ่งก่อนที่พ่อน้องสุดยอดเป็นคว้าจ้าเป็นปลาไข่ไข่ปลาแซลมอนนี่
ไข่คือยังไง
อืมเขาขายกิโลละพันได้เนี่ยพ่อ
เนี่ย
เออกิโลละร้อยนะเนี่ย
ไข่เนี่ยเออ
ตัดหัวออกจีจ้ะ อืม แหล่อันนี้ไว้ นี่ จ้ามารอเบิ่งมัน
เนาะ
เอาไปเผาเอาตัวนี้ละเด้อเผาค่ะ
เออ
เออ เอาแค่นี้ละจ้าเดี๋ยวมารอเบิ่งตอนปลาแซลมอนเผาจ้ะ
ปลาไข่ไหม
ใส่
อืม
เอาเก็บไว้ <laughs> กินบ่เป็นเอาทิมโลด ไม่ต้องเสียดายดอก <laughs> มาเบิ่งตอนเผาจ้า นี่จ้า ปลาแซลมอนย่างอบ อบหม้อแก้วนะจ้านี่นี่ขางละสี่สิบนาทีจ้า นี่ เดี๋ยวมาแพรเบิ่งจ้าเนี่ยมาเบิ่งเนื้อมันเป็นจังไดบัดนี้ กินกระตำบักทั่ว ขนมเส้นข้าวเหนียว
เนื้อดีป่ะ
นี่จ้าเดี๋ยวมาแพรเบิ่งจ้า
ใช่
นี่ เบิ่งพอน้องสุดยอดกำลังสิแพรเนื้อปลาให้เบิ่ง
โอ้หอนหอน อือหือโอ้หอนแม่ง คนห่วยห่วยเลยว่ะ
อืมเนื้อ
สุดจัดเลยว่ะ อือหือ โอ้
โอ้โห
ครั้งแรก
ลองเบิ่งจ้าว่ามันน่าสิเป็นจั่งใดโอ้ยฮ้อน ควันออก
อ่าเถอะ
ฮ้อนคักจ้าหอมไหม
อืมหอมอีหลี
อืมหอมมากเลยอืม
อืม
เนื้อมันกินลองมัน อืม แซ่บ
อืม
นุ่ม
อืมนุ่ม
หอม หอมความเผาหอมเกลือ
หอม อืม
อืมบ่คาวบ่คาวได้ได้ได้ผ่านผ่านค่ะ
แซ่บแซ่บ แซ่บ
โอเค นี่ กินก็ตำบักทั่วจ้าเนี่ยอืม
มาเด้อบ้านนี้ผู้ใดอยู่ใกล้
นี่มีตอนปลาแดกพร้อม
ปีละครั้งเลยนี่
ปลาแซลมอนนี่มีปีละเที่ยจ้า
มาลองเนาะ ใส่กันลองเนาะ
มันสิขึ้นมาเป็นฝูงจ้าอยู่เป็น
อืม
เป็นหม่องของมันเลยหม่องประจำทุกปีจ้า
โอ้ย
เข้ากันบ่
อืมอืม
อืม
อืม อืม อืม
ปาด
อืมอร่อยมาก
ก้างก็บ่มี
อ่าเนี่ย
ก้างมันมันส่วนมากมันเป็นก้างหลักก้างย่อยบ่คือบ่
ตั้งใหญ่
บ่ค่อยมี
ก็คือปลาตะเพียนเนี่ย
อืมบ่คือปลาตะเพียน
มันบ่อืม
โอเคโอเคพอ
มาตำบักทั่วไปพูด
อืมที่เหลือก็คือว่า ล้างดีๆเอาเข้าฟรีซไว้เลยไว้ถ้าย่างเผากิน เฮ็ดเมี่ยงปลาก็ได้ นี่ อืม โอเคจ้าสำหรับคลิปนี้ ช่องพ่อน้องสุดยอดหากินในเกาหลีนะเฮ็ดคลิป หาปลาแซลมอนมาแล้วก็ บอกวิธีว่าเฮ็ดหยังกินแน่ก็มีย่างนี่ล่ะ อืม เผานี่ล่ะจ้ะแซ่บแล้วโอเคแล้วคือคือ ทุกปีได้มานี่บ่ได้เคยเผา
แซ่บ
ปีนี้นี่เผาลองเบิ่งเอ่อย่างเผานี่อบ อืม
อ๋อแซ่บอืม
อืมแซ่บเนาะ อืมกินก็ตำบักทั่วบ่มีบักฮุ่งก็เลยตำบักทั่ว โอเคจ้า
แซ่บ
ฝากช่องพ่อน้องสุดยอดหากินในเกาหลีน้ำเด้อจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้ำแน่ นี
สวัสดีครับ
่ จ้าสำหรับคลิปนี้
ฝากติดตามน้ำเด้อ
อ่า ฝากติดตามให้พ่อน้องสุดยอดน้ำเด้อจ้าเด้อจ้า ช่องพ่อน้องสุดยอดหากินในเกาหลีจ้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า